มีโครงการจะจัดสร้างเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก และวัตถุประสงค์เนี่ยเขาต้องการช่วยคนสงขลาช่วยคนหาดใหญ่ให้เศรษฐกิจฟื้นฟูขึ้นมาด้วยการท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คพี่น้องชาวมุสลิมที่คัดค้านเรื่องนี้เนี่ยผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เป็นการคัดค้านที่เกินเหตุเกินผลมากเกินไป วันนี้ผมจะพูดเรื่องความขัดแย้งระหว่างพี่น้องชาวมุสลิมและพี่น้องชาวพุทธจากกรณีที่บริษัท TPI Polene Power กำลังประกาศว่ามีโครงการจะจัดสร้างเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในโลกบนพื้นที่ 65 ไร่ที่ตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาคุณภัคพลเลี้ยวไพรัตน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่เปิดเผยว่าอยากจะสร้างเจ้าแม่กวนอิมขึ้นมาไว้เพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมเป็นที่ศรัทธานานาประเทศประเทศจีนเวียดนามกัมพูชาสิงคโปร์อีกหลายๆประเทศในการสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิมนอกจากเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวภาคใต้แล้วจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จากทั่วโลกสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่พื้นที่ภาคใต้ก็ถือว่าเป็นการนำความเจริญไปหยุดความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ลดความรุนแรงของพื้นที่แต่ว่าก่อนหน้านั้นวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ชาวมุสลิมกว่า 4,000 คนนำโดยกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลารวมตัวกันละหมาดฮายัตที่มัสยิดตักยันดุลอาบีดินในอำเภอจะนะเพื่อคัดค้านไม่มีการสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมพี่น้องชาวมุสลิมที่คัดค้านเรื่องนี้เนี่ยลืมไปว่าประชากรมุสลิมส่วนใหญ่ที่นั่นประมาณ 65% แต่ยังมีชาวพุทธอีก 35% การต่อต้านการสร้างเทวรูปเจ้าแม่กวนอิมโดยเอกชนเป็นการจำกัดสิทธิ์ของผู้ที่นับถือศาสนาอื่นพี่น้องชาวมุสลิมต้องเปิดใจกว้างนิดหนึ่งในตำบลสะกอมยังมีเจดีย์ในพุทธศาสนาอยู่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ชาวไทยชาวพุทธและไทยมุสลิมอาศัยอยู่ร่วมกันในพื้นที่มาช้านานไม่มีใครถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่โดยตรงการจัดสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิมนั้นเป็นการสร้างโดยการซื้อที่ของเอกชนน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวเศรษฐกิจชุมชนและคงไม่ใช่กิจกรรมเผยแพร่ศาสนานอกอิสลามอย่างใดพอเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ Manager ออนไลน์นำเสนอข่าวนี้บนเว็บไซต์รวมทั้งสื่อโซเชียลทั้งเพจ MGR ออนไลน์ไลฟ์เพจ MGR ออนไลน์ภาคใต้มีคนแชร์นับร้อยแชร์คอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างบอกว่าออกแบบได้สวยงามสนับสนุนให้ก่อสร้างผมจะยกตัวอย่างความเห็นให้ฟังคุณรูนสนับสนุนให้สร้างเลยครับสิ่งดีๆไม่ทำให้ใครเสื่อมลงครับอย่าพยายามปิดตาคนอื่นคุณรักขิโตกล่าวว่าในนามคนสงขลาขอสนับสนุนอย่างเต็มที่สร้างเลยครับคุณตะวันพูดบอกสนับสนุนสร้างเลยครับผมอีกเสียงที่หนุนครับที่นี่คือประเทศไทยครับคุณพยับบอกว่าสวยงามสนับสนุนให้สร้างประเทศที่มีพุทธศาสนามีคนไทยนับถือมาช้าแล้วมันมาช้านานแล้วคุณสุนันท์สวยครับในฐานะคน3จังหวัดขอสนับสนุนครับนี่เป็นส่วนหนึ่งอีกเยอะแยะออกมาหมดบางคนออกความเห็นแย้งอ้างว่าเป็นคนพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นศาสนาอิสลามแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดามีคนทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยผมคิดว่า ชาวมุสลิมในเขตอำเภอจะนะเทพาไม่ควรค้านการก่อสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเพราะอะไรมะแม้ตามที่หลักศาสนาอิสลามจะห้ามมิให้ชาวมุสลิมบูชารูปปั้นที่เป็นการบูชารูปเคารพแต่อนุญาตให้มีรูปปั้นได้ตราบเท่าที่พวกเขาไม่เคารพสักการะนี่เจ้าแม่กวนอิมเป็นรูปเคารพตามเชื่อของศาสนาพุทธของชาวพุทธก็น่าจะเป็นสิทธิของชาวพุทธที่จะทำได้ไม่งั้นก็อาจจะมีเกิดข้อโต้แย้งหรือความขัดแย้งเหมือนกรณีที่กลุ่มตอลิบันทำลายพระพุทธรูปแห่งบามิยานซึ่งเป็นมรดกโลกของอัฟกานิสถานในปี 2544 แล้วในอัฟกานิสถานในช่วงหลังนั้นยอมรับแล้วว่าวัตถุโบราณในสมัยที่พุทธเจ้าหรือศาสนาพุทธเจริญเติบโตอยู่ที่อัฟกานิสถานนั้นสามารถจะขุดขึ้นมาได้และดำรงรักษาไว้ได้เป็นการเคารพการเป็นอยู่ของศาสนาอื่นผมคิดว่าพวกเราชาวพุทธผมคนหนึ่งเนี่ยเคารพความดำรงอยู่ของศาสนาอิสลามและผมก็ช่วยต่อสู้ต่อต้านพวกไซออนิสต์หรือพวกอิสราเอลหรือพวกที่ต่อต้านศาสนาอิสลามปกป้องศาสนาอิสลามมาต่อแต่เรื่องนี้ชุมชนชาวจะนะและเทพาทำไม่ถูกและถ้าจะถามว่าผมเป็นเพื่อนของชาวมุสลิมหรือเปล่าผมเป็นคุณไปถามก็ได้ผมสู้อะไรหลายอย่างให้พวกคุณแต่งานนี้พวกคุณชาวเทพากับชาวจะนะทำไม่ถูกต้องนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันยังมีเจดีย์เขาล้อนสร้างสมัยรัชกาลที่ 5 อายุนับร้อยปีประวัติเล่าขานมาว่าเจดีย์แห่งนี้มีอาถรรพ์สร้างไม่เสร็จโดยทุกครั้งจะมีการสร้างยอดเจดีย์จะถูกฟ้าผ่าก็เลยปล่อยเอาไว้แบบนี้เรื่อยมาจากอดีตถึงปัจจุบันและว่ากันว่าในฐานเจดีย์มีทองเก็บไว้ด้วยนี่เป็นเชื่อของชาวบ้านที่สำคัญครับชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาการก่อสร้างนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของและของชุมชนไม่ใช่กิจกรรมเผยแพร่ศาสนานอกอิสลามแต่อย่างใดประชาชนทุกศาสนาควรจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติไม่ใช่เหรอพี่น้องชาวมุสลิมจากข้อมูลพื้นฐานของตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาพบว่ามีทั้งหมด8หมู่บ้านมีอาณาเขตติดกับชายทะเลมีชื่อปรากฏในสมัยสงครามโลกครั้งที่2สมัยนั้นประชาชนมีการค้าขายเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองมากทั้งทางบกทางน้ำ